วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็จะมาอัปเดตสถานะสงครามยูเครนรัสเซีย ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด หัวข้อหลักหลักๆที่จะพูดในวันนี้ก็คือ สถานภาพโดยรวมนะครับ แล้วก็เรื่องรัฐสภาสหรัฐ ซึ่งมีผลต่อหัวข้อนี้นะครับ อันที่สองเรื่องเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ของยูเครน อันที่สามก็คืออังกฤษจะเกณฑ์ทหารเพิ่ม <coughs> นำมาเข้าเรื่องในหัวข้อแรกนะครับ หัวข้อแรกเลยเนี่ยสถานการณ์ สถานภาพโดยรวมนะครับ ระหว่าง ยูเครนกับรัสเซียซึ่งทำสงครามกันในบริเวณเมืองซาปอรัสเซียตอนเหนือของไครเมีย ไปทางทิศตะวันออกจด <coughs> จากเคอร์ซอนนะครับซาปอรัสเซีย ไปทางทิศตะวันออกผ่านลูฮันไปยังโดเนส นะซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ อันนี้ก็อยู่ในสภาวะของการตั้งยันในสนามเพาะ ซึ่งลุงก็เคยได้พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนี้นะครับ อาจจะมีการพยายาม รุกคืบหน้าของทหารรัสเซีย ด้วยการใช้ยุทโธปกรณ์และจำนวนทหารมากมายเข้ามาโจมตีภาคพื้นดิน ต่อพื้นที่ที่ ยูเครนครอบครองอยู่หรือตั้งแนวรับอยู่นะครับ แต่ก็ประสบความสำเร็จน้อยส่วนมากก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จสำเร็จบ้าง ก็ได้พื้นที่น้อยไม่เท่ากับความสูญเสียที่เกิดขึ้นทั้งด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ จากนั้นก็ดีรัสเซียก็ไม่มีทางเลือก ก็พยายามโหมเติมกำลังพลที่ล้มหายตายจากไปเนี่ยเข้ามาอย่างน้อยก็ต้องรักษาจำนวนกำลังพลเข้าไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ทุ่มกำลังคนว่างั้นเถอะนะ และในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการชิงไหวชิงพริบ เมื่อรัสเซียกำลังบุกเพลินๆยูเครนก็ดอดไปโจมตี <coughs> พื้นที่แนวรับอื่นของรัสเซีย ซึ่งรัสเซียไม่ทันระวังตัวแล้วก็ถอนทหารออกมาเพิ่มเติมในแนวรุกนะครับ โดยปล่อยให้พื้นที่แนวรับนั้นน่ะว่างเปล่าหรือมีทหารอย่างเบาบางนะครับ ก็เป็น จุดอ่อนที่ยูเครนสามารถที่จะ รุกคืบหน้าได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือว่าเผลอไม่ได้ มีการชิงไหวชิงพริบกันมาตลอดในสงครามสนามเพาะนะครับ อันนี้คือสถานภาพโดยรวม แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยมีแนวโน้มว่ารัสเซียจะโหมบุกโจมตีในฤดูหนาวที่จะมาถึงนี้นะครับ ขณะนี้ได้มีการทดสอบอย่างเชิง ก็คือเอากองทัพ ยานเกราะนะครับบวกทหารราบเนี่ยเข้ามาโจมตี ตามจุดต่างๆเป็นระยะๆเพื่อหาจุดอ่อนของแนวรับและยูเครนนะครับว่าตรงไหนอ่อนบ้าง ถ้าอ่อนแล้วก็จะทะลวงเข้ามาแล้วก็ยึดครองและสถาปนาที่มั่นถาวร ไปเลยทำนองนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนทหารยูเครนนั้นระยะหลังไม่ค่อยได้มีการโต้ตอบอย่าง อย่างดุเดือดนะครับเพราะเหตุว่ากระสุนใกล้หมด <laughs> นะครับกระสุนปืนใหญ่มันขาดแคลนมันไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนแต่ก่อนนะอืม ก็เลยต้อง เอ่อเพลาๆการลุกรบไปใช้ประหยัดกระสุนนะกระสุนปืนใหญ่แล้วก็ใช้โดรนติดระเบิดแล้วโดรนโดรนรบอ่ะโดรนสำรวจเนี่ยเข้าช่วยในการที่จะโจมตีแบบหวังผลคือโดรนหนึ่งลำก็ต้องเจอเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายต้องไม่พลาดทำนองนี้เป็นต้นนะซึ่งก็ได้ผลดีนะครับ ทำให้แนวรับของยูเครนยังสามารถที่จะตั้งอยู่ได้นะครับไม่ไม่เพลี่ยงพล้ำมากนัก อันนี้ถ้ามาดู พูดถึง ความเสียหายที่เกิดขึ้น ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยทหารรัสเซียเนี่ยก็ ล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนราวๆ สามแสนเจ็ดหมื่น คนแล้วที่บาดเจ็บนี่ก็เอาสามคูณนะครับยุทโธปกรณ์นี่ก็สูญหายไปเยอะ หายไปเยอะแต่เนื่องจากว่ายุทโธปกรณ์ของรัสเซียระยะหลังเนี่ยมันจะเป็นรุ่นวินเทจ คือรุ่นเก่าเก็บอะ <laughs> ไปค้นมาจากไหนไม่รู้เอามาใช้ดูแล้วเนี่ยไอตัวที่มีความทันสมัยก็มีน้อยอย่างเช่น ที แปดสิบ กับ ที เก้าสิบ เนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะแล้วนะครับส่วนไอ้ Terminator นี่รู้สึกจะไม่เจอเลยนะ น่าจะสูญพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รถรบยานหุ้มเกราะขนาดใหญ่อะที่ว่า Terminator ซึ่งรัสเซียภูมิใจมาก มันไม่อยู่ในสมรภูมิแล้ว ที สิบสี่ อมตะก็หายไปหมดแล้วนะครับ ก็คงไม่เอามาเล่นด้วย อาจจะเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นก็ไม่แน่นะครับเอาที่ออกมาก็คือ เอายานเกราะ รถถังรถรบที่พร้อมที่จะสูญเสียได้โดยไม่เสียดายนักเนี่ย เพื่อเป็นเป้าให้แก่ขีปนาวุธแล้วก็จรวด แล้วก็ จรวดไฮมานะนะแล้วก็อาวุธราคาแพงของยูเครนเอามาแลกกันทำนองนี้นะครับ ยูเครนก็จะฉลาดขึ้นนะก็ก็คงจะไม่แลกหรอก <laughs> ก็จะใช้โดรนนะโดรนรบเนี่ยนะครับโดรนพลีชีพเนี่ยนะครับ คามิกาเซ่ เข้าไปโจมตีเพราะว่ามันราคาถูกกว่าอาวุธวินเทจของรัสเซียก็เป็นอันว่า มันมันเป็นการชิงไหวชิงพริบชิงพริบจริงๆนะว่าการรบเนี่ยมันต้องมี การมองในแง่เศรษฐศาสตร์สงครามด้วยนะครับแล้วก็ยุทธวิธีด้วยต่างๆทำนองนี้เป็นต้นนะก็ยังยังตอบไม่ได้ล่ะอยู่ในสภาพที่ว่ายันไปยันมาแต่ว่าระยะยาวถ้าหากว่านี่พูดถึงรัฐสภาสหรัฐแล้วนะครับ ถ้าหากว่ารัฐรัฐสภาสหรัฐโดยพรรคเดโมแครตแล้วก็พรรคพรรครีพับลิกันเนี่ยนะเขายังไม่ลงรอยกันนะเขาไม่ไม่มองในภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อฉันจะยื้องบประมาณที่สหรัฐจำเป็นต้องสนับสนุนยูเครนนะครับ ในสงครามระหว่างยูเครนรัสเซียเนี่ยให้ยาวออกไปหรือตัดรอนงบประมาณนี้ออกไปเนี่ยอันนี้เป็นอนาคตที่ไม่ดีสำหรับยูเครนนะครับ แล้วก็เป็นการ อมองวิสัยทัศน์ที่คับแคบแล้วก็เสียหายให้แก่สหรัฐในระยะยาวในฐานะผู้นำ องค์กรเนโต้นะครับ ซึ่งถ้าทำอย่างนี้แล้วก็จะไม่มีชาติไหนที่จะ ให้ความเชื่อถือสหรัฐได้อีกนะครับเพราะว่า ทิ้งเพื่อนในยามสงครามอันนี้พูดง่ายๆนะทิ้งเพื่อนในในยามสงครามซึ่งเป็นไม่ใช่นิสัยของ สหรัฐอเมริกาไม่ใช่เลยนะครับแต่ว่านั่นแหละทั้งหมดทั้งทั้งปวงก็มาจากวิสัยทัศน์ของรัฐสภาสหรัฐเองซึ่งท่านประธานาธิบดีโจไบเดนก็พูดไปแล้วว่าแล้วคุณจะต้องเสียใจคุณในที่นี้คือรัฐสภา นะครับจะต้องเสียใจ ว่าไม่ควรไม่ควรทำเลยเพราะว่าได้ไม่เท่าเสียนะครับการสูญเสียความเชื่อถือ accountability นะครับแล้วก็เครดิตในสายตา พันธมิตรเนี่ยนะมันมันเสียหายและแรงมากกว่างบประมาณที่จะต้องจ่ายไปหรือการดึงเรื่องล่าช้านี่หลายเท่าตัวนะครับ หัวข้อที่สอง เอฟ สิบหก ยูเครนมีข่าวมาตั้งนานแล้วหลายเดือนแล้วตั้งแต่ประมาณเดือนธันวาคมแล้วว่าทาง กลุ่มประเทศเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะก็จะส่ง เอฟ สิบหก ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะปัจจุบันก็ใช้ เอฟ สามสิบห้า บางชาติก็ใช้ใช้กริปเพนกันส่วนมากจะใช้ เอฟ สามสิบห้า นะครับ ก็ เครื่องบิน เอฟ สิบหก เนี่ย ก็จะไม่ได้ใช้ก็จะโอนมาให้ถ่ายโอนมาให้ทางยูเครนนะครับแล้วก็ มีข่าวก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปว่า ทางประเทศสแกนดิเนเวียนแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็รับโอนนักบิน ที่ยูเครนคัดสรรแล้วเนี่ย จำนวนหลายสิบนายนะครับไปฝึกอบรมต่อที่สแกนดิเนเวียนไปที่ยุโรปที่เยอรมนีโรมาเนียโปแลนด์ทำนองนี้เป็นต้นนะครับ ในเรื่องของการใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งประมาณ ยี่สิบกว่านายเนี่ยไปฝึกอบรมที่รัฐยูทาห์ ที่เมืองทูซอนนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐยูทาห์ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ลุงก็เข้าใจว่าไอ้ที่ฝึกอบรมที่รัฐยูทาห์เนี่ยไม่น่าจะเป็นหลักสูตรการฝึกบินพื้นฐานละมันไม่น่าจะใช่ มันน่าจะเป็นการฝึกบินในเชิงยุทธยุทธวิธีชั้นสูงเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จำเป็นต้องใช้เวลายาวนานเพราะว่าเขาต้องนักบินเนี่ย ไม่ว่าคุณจะมาจากไหนก็ตามแต่ถ้าคุณมาอบรมเข้าคอร์สนี้แล้วเนี่ยครับคอร์สซึ่งเป็นการบินระดับชั้นสูงแล้วเนี่ย ก็ต้องนับหนึ่งนะครับชั่วโมงบินต้องให้ครบเช่นว่าเขาจำกัดไว้สมมุติว่าอย่างนี้นะจำกัดไว้ประมาณ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงบินคุณต้องทำให้ได้ก็ใช้เวลาเป็นเป็นปีนะ กว่าจะได้ความชำนาญขนาดนั้นนะแล้วมันจะมีท่าบังคับบินอะไรจิปาถะสารพัดอย่าง นะครับว่าคุณทำได้เข้ากับเครื่องบินไหมนะ Man Machine Environment มันไปด้วยกันได้ไหมทำนองนี้เป็นต้นเพราะว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก เนี่ยมันไม่ใช่รุ่นที่ใช้ในบ้านเรานะรุ่นที่เขาฝึกบินขนาดนี้คือรุ่น เอ็ม แอล ยู หรือ Midlife นะครับ Upgrade เอ็ม แอล ยู นะครับซึ่งประจำการอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันนะบางทีก็เรียกว่ารุ่นรุ่นไวเปอร์ไอ้งูหางกระดิ่งอะไรของเขาเนี่ยนะครับไอ้รุ่นนี้มันก็มีใช้อยู่ในเนโต้ด้วยนะเป็นเครื่องบินที่ยังใช้อยู่บ้างในเนโต้ก่อนที่จะมี เอฟ สามสิบห้า รุ่นนี้ แว่วๆว่าจะส่งมาให้ยูเครนประมาณกุมภาพันธ์แต่ว่าเลื่อนไปเพราะว่า ต้องเปลี่ยนแผนกระทันหันเพราะว่ายุทธวิธีเนี่ยตอนแรกที่จะใช้กับ เอฟ สิบหก รุ่นนี้นะครับ เขาจะใช้เครื่องบิน เอ แวค นะครับเป็นศูนย์บัญชาการรบนะเครื่องบิน ที่มีฐานรบที่มาฐานฐานเรดาร์บนตัวเครื่องบินนะครับมีระบบต่อต้านหรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็จะบินขึ้นไปพร้อมๆกับเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก นะแต่ว่าเครื่องบินนี้มันจะสามารถที่จะส่งสัญญาณ ตรวจจับ เครื่องบินข้าศึกนะครับตั้งแต่เริ่มบินขึ้นสนามบินเลยว่ามาจากไหนในส่วนไหนของรัสเซียเขาจะรู้หมดนะครับแล้วก็จะส่งข้อมูลอันเนี้ย Data Link เนี่ยนะครับให้แก่ทางยูเครนผสมกับข้อมูลทางด้านดาวเทียมยุทธศาสตร์นะครับให้เครื่องบิน เอฟ สิบหก เนี่ยตระหนักรู้ ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่กำลังมีมานะครับจำนวนปริมาณระยะทางจากนั้นก็หาทางที่จะเข้าต่อกรเครื่องบิน เอฟ สิบหก เป็นเครื่องบิน Multirole Fighter หมายความว่ามันใช้ได้ทุกสภาวะบทบาทนะครับแล้วก็ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ข้อเสียของเครื่องบินชนิดนี้คือว่า เรดาร์นะครับเรดาร์ที่อยู่ในปัจจุบันนั้นมีระยะทำการสั้นกว่าเรดาร์ที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องบินซูยี่สิบเจ็ด เอาขอโทษครับซูสามสิบห้านะครับมีว่าซูสามสิบห้าเนี่ยเขาจะมีระยะทำการประมาณประมาณร้อย ร้อยกิโลเมตรต้นๆนะครับร้อยสิบ ร้อยยี่สิบกิโลเมตรแต่ว่า เอฟ สิบหก ที่จะให้แก่ยูเครนนั้นมันไม่ถึงนะตอนนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย การเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในการที่จะเสียทั้งเครื่องบินและก็นักบินเนี่ยให้แก่รัสเซียเนี่ยมันก็มีมากเพราะว่าจะไปหวังพึ่งเครื่องบิน เอ แวค อย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะครับ เอ แวค ยูเครนยังไม่มีนะต้องอาศัยเครื่องบิน เอ แวค ของเนโต้หรือสหรัฐในการที่จะประสานการยุทธวิธีทางอากาศนะครับ ก็เป็นภาระให้แก่ทางเนโต้ด้วยนะครับ ดังนั้นจึงพิจารณาใหม่บทบาทใหม่ตามที่ลุงศึกษามาเนี่ยก็คือว่า ให้เอาเครื่องบิน เอฟ สิบหก เนี่ยบางส่วนเนี่ยประมาณ ประมาณสองฝูงหนึ่งเนี่ยประมาณไม่เกินสิบลำอ่ะ ไปไว้ที่โรมาเนียพร้อมนักบิน นะครับที่ผ่านการฝึกอบรมแล้วพร้อมที่จะ standby ขึ้นบินได้ในกรณีฉุกเฉินที่ที่ว่าน่านฟ้าของยูเครนโดยเฉพาะกรุงเคียฟ หรือเป็นใกล้เคียงได้รับการล่วงล้ำในการโจมตีอย่างขนาดหนักจากทั้งฝ่ายรัสเซียนะครับ ก็จะหวังว่าจะเอาตัวนี้เข้าไปคานอำนาจได้ได้บ้างนะครับแต่หลักๆก็คือรอรอให้มีการอัปเกรดนะครับอัปเกรดระบบ avionics และระบบอาวุธนะครับพวกเรดาร์อาวุธเนี่ยใหม่นะครับทำให้มีพิสัยทางการทำการและความสามารถเนี่ยทัดเทียมกับเครื่องบินซูสามสิบห้าของรัสเซีย แล้วถึงจะปล่อยออกมานะครับผนวกกับตอนนั้นชั่วโมงบินของนักบินที่ผ่านหลักสูตรจากสหรัฐอเมริกาก็ดีจากทางยุโรปก็ดีเนี่ยก็จะยุติลงพอดีก็สมบูรณ์ นะผ่านการฝึกอบรมอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานได้ก็จะมาพร้อมกับเครื่องบินนะก็เริ่มสัพยุทธ์ทางอากาศหรือการครอบครองอากาศได้ตามที่มุ่งหวังไว้นะครับ ทีนี้ หัวข้อที่สามนะครับอังกฤษเนี่ยจะ มีข่าวทาง YouTube นะล่าสุดเนี่ยในวันเนี้ยที่เป็นข่าวอังกฤษ ตัดสินใจที่จะเกณฑ์ทหารเพิ่มนะครับ ทำกองทัพอังกฤษให้เข้มแข็งและใหญ่โตเหมือนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ลุงพิจารณาดูแล้วเนี่ยก็ต้องมี มีเหตุผลมีความจำเป็น ที่อังกฤษตัดสินใจเช่นนั้นนะครับเพราะว่าการที่จะเพิ่ม ขนาดกองทัพเนี่ยนะ และคุณภาพของกองทัพเนี่ยไปด้วยกันกับกับขนาดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้งบประมาณเยอะถ้าไม่จำเป็นจริงๆประเทศอังกฤษจะไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนมาใช้เงินเยอะนะครับ เอ่อ แสดงว่าเขามอง เขามีวิสัยทัศน์ที่จะมองออกแล้วว่าจะมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นแน่ในระยะ เวลาต่อไปอาจจะภายในปีหรือสองปีนี้ลุงก็หวังว่า อังกฤษจะทำทันนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าพอเกณฑ์ทหารได้ก็เกิดเรื่องเลยเนี่ยอันนี้อันนี้เสียเปรียบนะครับเพราะว่า ทหารที่เกณฑ์เนี่ยมันมันไม่ใช่จะเอามาใช้ได้ง่ายๆนะมันต้องฝึกนะครับฝึกแล้วก็ซ้อมฝึกแล้วก็ซ้อมจนทั้งมั่นใจแล้วว่าเอ่อเขาจะผ่านเกณฑ์ที่ เป็นนักรบนะครับเป็นทหารที่มีมีคุณภาพพร้อมรบได้นะครับถึงจะปล่อยออกมาใช้งานทีนี้ สงครามในสมัยใหม่เนี่ยนะครับ มันจะมีสงเป็นสงครามเรียกว่าหลายบทบาทนะครับ อังกฤษจะต้อง ต้องมีหน่วยหน่วย สงครามอิเล็กทรอนิกส์นะแล้วก็พวกโดรนนะเป็นคนทำนองนี้นะซึ่งเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับกองทัพทั่วๆไปในโลกนี้นะ ในโลกนี้ก็จะมีประเทศสองประเทศที่เรียกว่าได้เปรียบแล้วก็เริ่มไปก่อนแล้วนะครับในการใช้โดรน แล้วก็สงครามอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยในการที่จะทำสงครามสัพยุทธกันนะก็ได้แก่ยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ยแหละนะครับ ล่าสุดเลยทาง รัสเซียทางยูเครนนะครับได้พัฒนาซอฟต์แวร์ เอ ไอ ขึ้นมาเพื่อที่จะจำแนก จำแนกชนิดของยานพาหนะที่เป็นยานรบแล้วก็ยาน ขนส่งของรัสเซียเนี่ยออกจากสภาพสิ่งแวดล้อมได้แล้วก็ทดลองใช้งานแล้วด้วยนะครับทำให้สามารถกำหนดเป้าหมายที่จะโจมตีได้ว่าควรจะต้องโจมตี อะไรก่อนหลังทำนองนี้นะเพื่อจะใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ มีข่าวอีกเพิ่มเติมอีกอีกนิดหนึ่งทางด้าน อี ยู เลขาธิการ เอ่อเนโต้ชื่ออะไรไม่รู้แปลกๆ <laughs> จำไม่ค่อยได้แน่ เขาก็บอกว่าทางเนโต้จะเพิ่มงบประมาณลงขันกันนะครับเนโต้ชาติเนโต้ ผลิตกระสุนปืนใหญ่ สองแสนสองหมื่น นัดเพื่อที่จะป้อนความต้องการของยูเครนภายในปีปีนี้ปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยนะครับ ยูเครนจะได้รับกระสุน สองแสน สองหมื่น นัดกระสุนปืนใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ในนั้นในจำนวนนั้นก็จะเป็นกระสุนปืน ระบบนำวิถีด้วยนะ <laughs> มีปีกบินได้ด้วยทำนองนี้นะครับและเป็นกระสุนแบบธรรมดาธรรมดาหลายๆแบบด้วยกันนะครับกระสุน cluster bomb thermobaric อะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็ ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะผ่านมติรัฐสภาสหรัฐอเมริกาจะทำการผ่านมติงบประมาณนะ ความช่วยเหลือยูเครนภายใน กลางเดือนน่าจะกลางเดือนเนี่ยนะกลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับซึ่งมีแนวโน้มว่าจะผ่านนะ จะยอมให้ อเมริกาเนี่ยรัฐบาลอเมริกาเนี่ย สามารถที่จะใช้งบประมาณของประเทศไป สนับสนุนยูเครน เหมือนเดิมได้แต่ว่าจำนวนเงินที่เม็ดเงินที่จะผ่านเข้าไปยังยูเครนนั้นยังไม่แน่ชัดว่าจะเท่าเดิมน้อยกว่าหรือมากขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่า จำนวนเงินนั้นคงไม่น้อยหรอกจะพอให้ยูเครนเนี่ยสามารถที่จะเอาตัวรอดได้อีกหนึ่งปีนะครับและที่เหลืออยู่ก็ขึ้นอยู่กับยูเครนด้วยนะว่าจะมีศักยภาพในการที่จะพัฒนาอาวุธนะครับของตนเองได้มากน้อยเพียงใดซึ่งลุงเชื่อว่ายูเครนทำได้นะครับยูเครนทำได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นชาติที่มี มีความเจริญ ก็คือชาติในสหภาพโซเวียตเก่านั่นแหละนะครับเขาก็มีความสันทัดมีความ อัจฉริยะในการทำสงครามมาแล้วครอบครองนิวเคลียร์มาไม่รู้เท่าไหร่แต่ทุกวันนี้นิวเคลียร์ไม่มีครอบครองไม่ไปถูก รัสเซียหลอก <laughs> หลอกให้ทำลายยูเครนแล้วโอน หยอกหลอกให้ทำลายนิวเคลียร์แล้วก็โอนนิวเคลียร์ส่วนหนึ่งไปให้รัสเซียรัสเซียสัญญาว่าจะปกป้องยูเครนจากการลุกรานแล้วไปไปมารัสเซียก็ลุกรานเสียเองนะครับ นี่เรียกว่าสนธิสัญญาบูดาเปสต์นะครับ ลุงก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างในการทำความเข้าใจ สถานะสงครามยูเครนรัสเซียในสภาวะปัจจุบันนะครับก็ยังคงยันไปยันมาละรอความช่วยเหลือที่หลั่งไหลเข้ามาจากนาโต้แล้วก็ทางรัฐสภาสหรัฐอเมริกาอนุมัติงบประมาณเมื่อไหร่เราก็จะเห็นสงครามใหญ่เกิดขึ้น ในฤดูหนาวเนี่ยอาจจะไม่ถึง ไม่ต้องรอฤดูร้อนนะเพราะทั้งสองฝ่ายก็ตอนนี้ก็ เอ่อรอยร้าวเนี่ยมันประสานกันไม่ได้แล้วนะครับเอ่อตอนนี้ไอ้โดรนหนึ่งลำสามารถที่จะแลกชีวิตทหารรัสเซียหนึ่งชีวิตก็เอานะเจอที่ไหนก็ทำลายที่นั่นไม่มีการจับเป็นเชลยนะครับสวัสดีครับ